ช่วยเราได้ เราเขย่าประตูครับ โยกโยกโยกลมจะออกเร็วขึ้น เราอย่ารอโชคชะตา
แป๊บนึงครับ มันจะต้องระบายลมนิดนึง มันก็คือมันจะมีลมอยู่ในกระบอกลมเนี่ย
อ๋อ โอเค
มันดัน ครับ แล้วดันออก ก็จะออกเลยครับ
มันเป็นกระจกข้างบนกับกระจกข้างล่าง กระจกนี่จะเป็น temper จะมีของ temper นะครับ เวลาตีนะครับ ตรงเนี้ยมันหยุ่นได้ ตีปุ๊บมันจะหยุ่นหยุ่น ตีตรง ให้มันมียึดแน่นครับตรงบริเวณนี้ ซัดพัวกันไปเลย1 2 3ข้างล่างพัวถ้าจุดนั้นปุ๊บเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆมันจะออกแล้ว นะฮะแล้วก็ดันออกไป ข้างล่างเนี่ย ถ้าไม่นั้นก็คือตีให้แตกตีแตกก็ออกไปเลย เข้าใจไหมครับนี่คือทางออกฉุกเฉินนะ
เจาะเป็นรูอย่างน้อย 8จุด
มีสองฝั่งนะครับฝั่งนี้อันนะครับ
โอเค
เข้าใจนะฮะ
ครับ
ตีนะครับตีมุมใกล้ๆตีมุมที่เป็นตึงมันจะตึงอยู่นะมันตึงอยู่นะตรงนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยขึ้นมาก็ได้ครับตรงนี้ฮะซัดไปอย่างนี้นะครับซัดไปเลยฮะไม่เป็นไรซัดไปเลยไม่ใช่นี้ไม่เป็นไร ตรงนี้ทับไปเลย ตรงนี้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  แต่อันนี้นะจะเอาอันนี้นะ อันนี้เข้าใจนะ
ครับ
ทีนี้ไปร้องหลัง
ดึง
ใช่ใช่ดึงเพื่อให้มันรวมตรงวาล์วนี่ตรงนี้มันหลวมนิดนึง
อันนี้คือไม่ต้องพังใช่ไหมคะแค่เปิด
ไม่ต้องพังไม่ต้องพังครับแล้วก็พอเปิดปุ๊บก็
โดดเลยใช่ไหมครับ
ต้องขวางนิดนึงเปิดน้อยเห็นไหม
อยากลองลงไปอ่ะ
เห็นไหม
ลองมาเลย ไม่มีบอกนะบอกไว้ก่อน
แล้วถ้าคุณไปรถสองชั้นนะข้างบนสูงมากใช่ชั้นล่างมันต่ำได้
มีบันได
ชั้นล่าง
ข้างล่างก็จะมีตรงกัน
ใช่ใช่พยายามหาวิธีการ
รถสองชั้นด้านล่างไงมันจะมี
ชั้นล่างอีกอันหนึ่ง
เราก็ต้องเช็คว่ารถที่เราไปอ่ะมัน
ต้องเปิดได้ครับ
มันต้อง
มีล่างหมดเลยครับมีล่างหมดเลยทีนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจัดเรียงให้นั่งดีๆคนไหนที่เขา มีแบบว่า ความว่องไวเนี่ย เอาไปก่อน แล้วค่อยดึงค่อยๆเราค่อยๆตอนเด็ก ใช่ไหมมันเล็กมันแคบได้ไหมฮะ คือกฎหมายมันบอกว่า40 120เขาทำแค่พอดีกฎหมาย แต่บางคันเนี่ยบางคันเอายาว
คือเหมือนนักเรียนตัวขนาดนี้ก็จะออกไม่ได้ใช่ไหม
บางคันก็แข็งมากนะ อย่างนี้ไม่ถูกบอกตรงนะว่าอันนี้ถ้าคุณไปผลข้างนอกคุณไม่สามารถเปิดได้นะ เพราะมันล็อกอยู่เขาทำแล้วว่าป้องกันไม่ให้คนขโมยของจริงๆมันต้องไม่มีถ้าผมตกผมจะไม่ให้มัน วิธีการเปิดนะครับ กดลงไปทางหลักใช่ไหมดึงนิดนึงออกแรงให้คนหนึ่งช่วยหนึ่งคนช่วยกด ถ้าบอกเฮ้ย ไม่มีแรงก็อีกคนหนึ่งดึงขึ้นมาให้เขาสองคนไป
แอลกระโดด ว้าย
แล้วไม่เท่าไหร่แค่นี้เอง
นี่ประมาณ2 เมตร
ไม่สูงครับไม่สูงได้
อันนี้ไม่รถชั้นเดียว ถ้ารถสองชั้นข้างบนอย่าโดดอย่าลง
แค่ขาหัก
พยายามลงข้างล่าง
ไม่สูง
อันตรายนะเนี่ย
ลงไป
ดึงแล้วก็ผลัก
ต้องอุ้มกันลงอ่ะคนลงไปข้างล่างแล้วก็
คนข้างล่างคนนึงเข้ามา ลองค่ะ
มาเชียร์
ลองใจลอง
ยืน
เราต้องเป็นเราต้อง
พี่แอลจะดึงหรือพี่ จะดึงพี่จะลงมาพี่จะดึงลงข้างแบบนี้ใช่ไหมคะคนดึงลงข้างล่างใช่ไหมคะ
ดึงล่างแล้วก็ดึงเข้าใน ดึงเข้ามาแล้วก็กดลงล่าง ที่เราแนะนำครับกดลง
ประตูลงอะไรนะ
ใช่ ใช่เวลาเปิดก็จะเปิดออกแบบนี้ครับ แต่ถึงเวลาจริงอ่ะถึงเวลาจริงเนี่ยเราก็ต้องโดดอยู่แล้วใช่ เวลาเกิดเหตุการณ์จริงอ่ะยังไงใจเราก็อยากออกจากรถอยู่แล้ว มันลงได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันจะดูสูง ดูสูงดูสูง
มันจะไม่สูงเลย
อะไรก็ได้แล้ว
เหมียวไปเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เหมียวลงไปเลยโดนเลย
มันก็จะเปิดได้ปกติแบบนี้ คือประตูนี้จะเปิดได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ควรให้เด็กนักเรียนมานั่งตรงนี้นะครับ
อยากลองไปหมุนอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า ต่อให้รถวิ่งอยู่นะครับ มือเปิดก็คือเปิดเลย
ยังไงอ่ะ
กดลงครับกดลง
กดลงก่อนเนาะ
ใช่ แต่บางคันก็จะมีตัวครอบครับ จะมีตัวครอบ ใช่ จะมีตัวครอบไว้ให้เพื่อรู้ว่าตรงเนี้ย ไม่ควรเปิด จะมีสัญลักษณ์ด้วยครับว่าเปิดตอนไหนใช้ยังไงใช่
เราเป็นผู้หญิง
ต้องช่วยกันสองคน
ต้องดึงคน ที่ผู้สอนจะบอกแล้วสังเกตดูถ้าอาจารย์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาจารย์โยกเลย มีด้วยเหรออันนี้คือล็อก
อ๋อเราไม่เปิดนะเราเพิ่งเปิดไม่ออกลูกจริง
ถ้าล็อกนี้นะฮะถ้าล็อกนะทำให้ข้างนอกไม่สามารถเปิดได้นะข้างหลังเขาเห็นไหม
เห็นค่ะ
เนี่ยถ้าล็อกปุ๊บเนี่ยข้างนอกไม่สามารถเปิดได้
เพราะว่าความช่วยเหลืออาจจะมาจากข้างนอกก็ได้
ถูกต้องบางทีเขาพยายามจะช่วยเราช่วยไม่ได้
เดี๋ยวนี้ต้องนั่งประตูนี้นะ
เนี่ยต้องให้
ไปเข้าค่าย
เด็กต้องดูแลหนูแล้วค่ะ
การเปิดนะครับก็คือผมโอเคตรงนี้นะครับ
ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้
เปิดเอาลองดูครับลอง
เอาลองฟัก
ปักดึง
ดึง
ดึงแล้วก็ดันลง
เยี่ยมมากเลยกุ้งกิ้ง
ถ้าเธอนั่งตรงนี้พี่ตายอ่ะบอกเลย
ลองปิดแรงๆดิ
เอามือออก
โอ้โห รุนแรงไป
ครับ
ขอบคุณมากครับ